ต่อให้เราคิดไม่ดีกับคนไม่ดี ผลไม่ดีก็เกิดขึ้นที่เรา เพราะเราเป็นคนคิดไม่ดีกับคนที่เป็นคนไม่ดี คนไม่ดีเขาก็รับกรรมส่วนที่เขาทำในส่วนที่ไม่ดี แต่การที่เราคิดไม่ดีกับคนไม่ดี ก็เป็นผลที่จะเกิดขึ้นกับเหตุที่เราสร้างด้วยความไม่ดีของความคิดของเรากับคนไม่ดี หรือว่าเราจะคิดไม่ดีกับคนดี ผลไม่ดีก็เกิดขึ้นกับเรา ถ้าหากว่าเราคิดดีกับคนที่ไม่ดี ผลดีก็เกิดขึ้นตามเหตุที่เราคิดดีกับคนที่ไม่ดี ทั้งคนดีและคนไม่ดีที่เรามองเห็น คงเป็นปัจจัย พอสมควรที่จะทำให้เราคิดดีและคิดไม่ดี แต่คนที่เก่งจริงๆ จะต้องเลือกที่จะคิดดีกับคนที่ไม่ดีและคนที่ดี เพราะผลมันเกิดขึ้นจากความคิดของเราและเราก็เป็นผู้รับของเราเองด้วย บางทีนะโยมเราก็ไม่ทราบเหมือนกัน ว่าคนคนนั้นที่เขาทำแบบนั้นเขามีเจตนาอย่างไร และการที่เราก็ไปคิดด้วยการตัดสิน เอาตามกิเลสตามความอยากตามความคิดของเรา มันก็จะเป็นเหตุที่ให้กรรมนั้นมันเกิดขึ้นกับเราเองได้ แบบง่ายๆเลยทีเดียว ฉะนั้นถ้าหากว่าวันนี้นะเราอยู่ในสังคม ที่จริงๆมันก็มีเหตุการณ์ทั้งดีและไม่ดี แต่เราก็ไม่รู้ว่าใครคนไหนอย่างไรเขาทำดีหรือไม่ดี เขาคิดดีไม่ดี แต่สิ่งที่เราทำได้คือ ดูแลความคิดของเรา อย่าให้ความคิดของเรามันคิดไม่ดีกับคนดีและคนไม่ดี ทั้งเหตุการณ์ไม่ดีและเหตุการณ์ที่ดี ใจของเราต้องดี มันจะได้มีผลที่ดีเกิดขึ้น ผลที่ไม่ดีจะได้ไม่เกิดขึ้นตามเหตุที่เราไม่ดีที่เราคิด การดูแลหัวใจตัวเอง ดูแลความคิดตัวเอง ไม่ให้เกิดบาปเกิดเวรเกิดโทษ เป็นเรื่องสำคัญ เป็นเรื่องใหญ่ ที่ต้องฝึกไว้ เพราะเรื่องที่เราจะต้องเจอให้เราคิดไม่ดีเนี่ย มีอีกเยอะ และโดยธรรมชาติของจิต มันก็มักจะไหลลงต่ำอยู่แล้วด้วย ก็ขอจึงเจริญพรเป็นกำลังใจ ให้คิดดีให้ได้ทุกวันนะโยม เจริญพร